กลับมันก็สิบ่ พออยู่บ่ ถ้ายางมันเหลือก็สิเฮ็ดฟังกันให้นำนะจักสองสามเมตรคิดว่านะ
ว่าแล้ว
อืม
เฮ็ดยิ่งตรงมากสิรถจ้า
ยิงกันเลย
เฮ็ดเป็นตัวที่จ้ามึงเข้าใจบ่
มันที่ยิงเลย
อ๋อยิ่งเข้าไปหาหมองหมองนั่นเด้
โอ้โอ้กากบาทดิเออแม่นแม่นแม่น
เออ ยิ่งน้อยๆนะกะว่าจะสองเมตรเป็นห้อมไปนะ
เออนั่นล่ะ เฮ็ดจังซั่นคือ
เชื่อมไปหาหมองนั่นเพื่อมองไอ้ เชื่อมไปหาหมองไอ้เรื่องไก่หมองไม้หินอ่อนอยู่
อันนี้ซ้ำนี่บ่ซื่อ ซ้ำนี่น่ะถ้ายางมันบ่เกิดน่ะมันก็เฮ็ดเล่นได้บ่ซื่อสายเครื่องบินน่ะดีกว่าสนามโรงเรียนแต่สิว่าสิเฮ็ดลงหินน่ะเพราะหญ้ามันสิเกิดเข้าใจบ่ จังได๋ก็เกิดขนาด เอ ซี อัน เฮ็ดบางนี่นะยังหญ้าสอดกันบ่ได้เนาะ อย่างปูอย่างถ้าบ่มีหญ้าเกินบ่ได้พอดีเด้นี่ย่านเล่นได้สบายนี่งามสีดำปื้อๆจังซี่
หินจานรถกระบะมันดิมันดิพ่ออยู่บ่
ว้ามันก็ มันก็
นั่นแหละบ่
โมโนแมนคือจังซี่เข้าใจบ่ว่ายางน่ะสิลงอีกรอบลงรอบนึงไว้แล้วที่นี่ก็เอาหินมาพายเขาสิก็มีกระทากระทามาเกลี่ยมันเลี้ยงเป็นเม็ดๆนะเข้าใจบ่
เออ
เลี้ยงเป็นเม็ดๆเป็นเลี้ยงเป็นเม็ดซื่อๆนะเลี้ยงเม็ดแล้วก็ เลี้ยงเม็ด เอายางพายเอายางทับอีก จริงมันต้องใช้ทั้งสองสั้นหมดแล้วมันค่อยสีนั่นเวิร์กเดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆตามทุน เฮ็ดได้สองสั้นนี่กันหญ้าได้ยืนแล้ว ซื้อยาฆ่าหญ้านะมาฉีดนะ น้ำมูล สิตายบ่คืออ่ำ
ใช่
นั่น มืดลายมันเลย อันดับแรกนี่
ต้องใช้สปาร์ค
เออซื้อยาฆ่าหญ้ามาขาแม่งลดหญ้ากูว่านะเวิร์ก เล่นในเบิดไปที่นี่ ยาง ยางก็พอดีเฮ็ด สิ้นท้ายรอบสองในครึ่งเดียวแน่เนี่ยว่าสิเอาหม้อผีละความตอนแรกมันบ่เรียบปานใดเลยว่ะมันต้องมีหินโรย โอ้ยอย่างไพ่คืออย่างไพ่